กระทรวงแรงงานครับได้จัดงาน JOB_EXPO THAILAND2023 ครับเป็นการผลักดันให้คนไทยมีงานทำรวมถึงเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนชาวไทยด้วยนะครับโดยทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับได้เปิดเผยว่าทางกระทรวงแรงงานครับมีกำหนดการจัดงาน JOB_EXPO THAILAND2023 ภายใต้แนวคิดคนไทยมีงานทำคนหางานงานหาคนครับ โดยครั้งนี้นะครับก็มีอัตราว่างของตำแหน่งต่างๆนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศครับมากกว่า 500,000 อัตราเลยทีเดียวครับ
ครับ
มีการเชิญชวนนายจ้างสถานประกอบการชั้นนำนะครับเกือบ 400 แห่งครับเข้ามารับสมัครและสัมภาษณ์ผู้สมัครภายในงานอีกด้วยครับนอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังทำการสัมภาษณ์งานควบคู่กันไปด้วยนะครับเป็นการสัมภาษณ์งานออนไลน์ครับซึ่งการสัมภาษณ์งานออนไลน์นี้เนี่ยก็จะ เหมาะสำหรับท่านที่ไม่สะดวกเข้าไปร่วมงานในวันที่ที่เขากำหนดนะครับก็สามารถที่จะสมัครทางออนไลน์ได้เลยครับซึ่งกำหนดการจัดกิจกรรมนะครับก็จะมีจัด
ครับ
4 ครั้งด้วยกันครับโดยครั้งแรกเนี่ยจะจัดที่กรุงเทพมหานครครับระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 มิถุนายนที่ศูนย์นิทรรศการการประชุมไบเทคบางนานะครับฮ100 ถึง 102 ครับแล้วก็ส่วนครั้งที่ 2 ครับก็จะจัดที่ภาคตะวันออกครับก็คือที่ชลบุรีนั่นเองครับในวันที่ 16 ถึง 17 มิถุนายนที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชาครับส่วนครั้งที่ 3 ครับก็จะจัดที่ภาคใต้ภูเก็ตระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 มิถุนายนศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตครับและครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือที่ภาคอีสานจังหวัดนครราชสีมาก็คือวันที่ 28 ถึง 29 มิถุนายนที่โคราชฮอลล์ชั้น 4 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมาครับ
ครับก็ถ้าท่านไปในงานนี้ได้ก็ไปถ้าไปไม่ได้ก็เข้าไปดูทางออนไลน์ก็ได้นะครับที่เว็บไซต์ไทยมีงานทำหรือว่าแอปไทยมีงานทำ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ของ jobit.doe.go.th/jobexpothailand2023 ก็ได้ครับ